สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีเที่ยงเที่ยงของวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายนครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต แล้วก็มาดูบรรยากาศนะครับ ของสนามบินสนามสุวรรณภูมิบ้านเราครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้โดยสารขาออก แล้วก็ในส่วนผู้โดยสารขาเข้าครับนี่ฮะก็วันนี้ครับแอดมินนะครับจะพยายามตัดต่อคลิปแล้วก็ลงให้ดูไวที่สุดครับ เพื่อให้ดูอัปเดตว่าสถานการณ์ของนักท่องเที่ยวบ้านเราช่วงนี้ครับ จะคึกคักแค่ไหนครับ อันนี้คือตอนนี้นะครับผมอยู่ในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับ ทั้งภายในแล้วก็ระหว่างประเทศท่านผู้ชม ให้ดูตรงส่วนนี้ก่อนนะครับนี่ครับ ก็คือนี่ครับเขามาเที่ยวบ้านเราได้สักพักแล้วครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับไปยังประเทศของตัวเองแล้วครับ ให้ดูครับเยอะมากน้อยแค่ไหน สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแปลกตาขึ้นนะครับ แถวแถวประตู สิบ ประตูเก้าก็จะมีร้านกาแฟคาเฟ่เกิดขึ้นแล้วครับทุกคนนะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะฮะเห็นไหมฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ใครที่อยากสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มก็สามารถมานั่งรอแล้วก็สั่งดื่มได้ตรงชั้นสี่นะครับ ในส่วนผู้โดยสารขาออกครับ โอ้ทุกคนตรงนี้คิวยาวมากนะฮะ เยอะไหมครับทุกคน อันนี้เป็น flight เดี๋ยวนะครับจะให้ดูว่า flight บินไปไหน แต่ว่าเยอะจริงๆเลยให้ดูปริมาณของนักท่องเที่ยวครับ นี่ก็จะเป็นชาวจีนฮะชาวเอเชียบ้านเราเนี่ยครับ อ๋อเป็นของเอมิเรตนะครับ มีของเอมิเรตแล้วก็มีของการบินสกาย นะ เอ็ม ยู ห้าสองสี่ ไปเซี่ยงไฮ้ครับทุกคนนะครับ ไปไปเซี่ยงไฮ้ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้คิวยาวจะเป็นของเอมิเรตครับเอมิเรตแอร์ไลน์ โอ้ทุกคนนี่ครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เดินทางกลับไปแล้วครับ หลังจากเที่ยว จนจุใจแล้วเขาก็กลับไปครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวสักพักนะครับจะพาไปท่านผู้ชมไปดูในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เยอะจริง ๆ เลย ตรงนี้จะเป็นส่วนของนะครับผู้โดยสารนะครับที่ต้องสแกนนะครับ บัตรโดยสาร boarding pass นะครับ ขึ้นไปยังนะครับ ด่านตรวจหนังสือเดินทางครับทุกคนเห็นไหมครับ เยอะจริงๆเช่นนี้ก็เยอะมากนี่ฮะ คึกคักเลยโอ้โหคิวยาวมากทุกคน คิวยาวจริงๆเลยให้ดูนะบรรยากาศ นี่ครับ โหแน่นมากพลุกพล่านมากนี่ฮะ ก็ดีนะครับทุกคนที่ส่วนหนึ่งได้เดินทางกลับไปแล้วครับ เพราะว่า <laughs> มันจะได้ไม่แออัดมากเกินไปครับนี่ครับ เดินทางกลับแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูส่วนที่เดินทางเข้ามายังบ้านเรานะครับ ทุกคน อืมให้ดูคิวยาวไหมครับ ทุกคนให้ดูครับนี่ฮะ ยาวประมาณเกือบเกือบร้อยเมตรแล้วทุกคนนี่ครับคิว นี่ฮะสแกนบัตรผู้โดยสารขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อจะไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองอีกอีกทอดหนึ่งครับ อีกทีหนึ่งครับนี่ฮะ ดูคิวยาวแค่ไหนครับ ทุกคนเห็นว่าว้าวเยอะมากจริงๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับ ที่จะเดินทางออกนอกประเทศนะครับ ทุกคนนะครับนี่ฮะเป็นชาวต่างชาตินะครับ เห็นไหมฮะคิวยาวจริงเลยทุกคนนะครับ คือไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าการต่อคิวตรงตรงที่สแกนบัตรโดยสารนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะคิวยาวเป็นพิเศษเลยครับวันนี้เห็นไหมฮะ นี่ครับ โอ้โหทุกคน เคาน์เตอร์ตรงนี้ครับเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินอ่าวิทาร่าผมเพิ่งได้ยินชื่อ flight นะครับสายการบินวิทาร่า นี่ครับทุกคนส่วนมากจะเป็นชาวแขกนะเป็นอินเดียนะครับทุกคนนะครับน่าจะเป็นสายการบินของชาวอินเดียหรือปากี อิวิทาร่านี่เป็นสายการบินอะไรครับ
อินเดียค่ะ
อ๋อไปอินเดียเหรออันนี้ไปไปไหนครับเนี่ยไปเมืองไหน
อ่ามุมไบกับนิวเดลี
อ๋อเป็นเป็น economic เป็นเป็น low cost ป่ะไม่ใช่
ใช่ค่ะเป็น full ของเราเป็น full service นะ
ไม่ไม่เป็นเป็น flight low cost ไหมหรือว่าเป็น flight ปกติทั่วไป
ก็มีทั้ง eco แล้วก็ business
เพิ่งเปิดใช่ไหมเพิ่งเปิดมาเหรอ
เปิดนานแล้วค่ะ
เอาจริงเหรอเพิ่งได้ยินวิสทาร่าใช่ไหมโอ้ทุกคนเน้นไปไปมุมไบเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ทุกคนให้ดูนะครับเป็นสายการบินอินเดียครับชื่อวิทาร่าผมเพิ่งได้ยินครับทุกทีนะครับทุกคนก็คิวยาวเช่นกันครับนี่ฮะไปมุมไบครับทุกคนนี่ครับ China Airlines ครับก็อยู่ row ถัดกันไปนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับของสายการบินจีนนี่ครับทุกคนสิ่งหนึ่งที่ผมมาที่นี่แล้วผมได้อัปเดตนะครับคือมันจะมีสายการบินชื่อใหม่ๆแปลกๆเกิดขึ้นครับอย่าง ผมก็เพิ่งได้ยินว่าคำว่า East Vistara ครับเป็นสายการบินของอินเดียครับไปมุมไบอันนี้ China Airlines ก็เป็นปกติครับก็เคยได้เห็นเคยได้ยินแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น Sky Angkor Airlines นี่ครับก็คงไม่ต้องพูดนะครับ Sky Angkor Airlines นี่ก็น่าจะไปพนมเปญนะทุกคนนะครับเป็น flight ไปที่พนมเปญนะฮะ ก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเช่นกันครับนี่ครับทุกคน โหเช้าวันนี้อากาศบรรยากาศที่นี่คึกคักมากทุกคนในนี้ในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะทุกคนนะครับ มี เอฟ ซี บางท่านถามว่าจะถ่ายให้ดูทำไมในส่วนผู้โดยสารขาออกนะครับก็จริงๆก็คือแอดมินอยากจะถ่ายให้ดูบรรยากาศโดยรวมทั่วไปครับว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งขาเข้าขาออกนะครับมันดูวุ่นวายดูพลุกพล่านแค่ไหนครับในช่วง high season แบบนี้ฮะ โหผมว่าสนามบินหลายๆแห่งนะครับในทวีปเอเชียก็คงจะไม่คึกคักแบบนี้เหมือนบ้านเราครับแต่นี่ครับ จะไปตรงไหนที่ไหนนี่ครับแน่นหมดเลยช่วงนี้นี่ฮะ อันนี้ row ถัดไป row M นะทุกคนนี่จะให้ดูอันนี้เป็นสายการบิน flight อ่าไม่แน่ใจอันนี้ก็จะเป็นเอเชียสตาร์ลัก ทุกคนสตาร์ลัก อันนี้ไปไหนเดี๋ยวถามก่อนนี่ครับพี่ดิน อันนี้เป็นสตาร์ลักเหรอครับพี่
ใช่ครับสตาร์ลักหนึ่งถึงเจ็ดเออหนึ่ง
สตาร์ลัก เดี๋ยวถามหน่อยสตาร์ลักเป็น flight ของประเทศอะไรครับเป็นสายการบินอะไรครับ
ผมก็เพิ่งเปิดผมก็เพิ่งมา ลองดูนี่แหละเพิ่งมาวันแรก
อ๋อพี่ก็ไม่รู้ใช่ไหม มันมันมันบินนานแล้วครับสตาร์ลักเนี่ยหรือว่าไง
เพิ่งต้นเดือน
อืมทุกคนเห็นไหมครับไม่ทราบว่าบินไปไหนนะครับแต่ว่าเป็นสายการบินใหม่นะครับสตาร์ลักแอร์ไลน์ เดี๋ยวเราถามน้องเจ้าผู้หญิงกัน ออกมานะครับ อืม นี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ flight แปลกๆ ใหม่ๆ Starlux Airlines แล้วก็อันนี้เป็น เก้า ซี เจ็ดแปดเจ็ดห้าหก อืม เป็น Spring Airlines ครับทุกคนก็บินไปเซี่ยงไฮ้ครับนี่ฮะ ส่วนมากก็เป็น flight บินของจีนซะส่วนใหญ่นะครับนี่ฮะเป็นเกือบว่าชื่ออาจจะแปลกไปนิดนึงครับ สาเหตุที่มันมี flight ใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะว่านี่ครับนโยบายการเปิดฟรีวีซ่าของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับทำให้นี่ครับ flight ใหม่ๆแปลกๆครับบินมาที่สุวรรณภูมิบ้านเราค่อนข้างจะเยอะเลยครับ ตรงก็แน่นเช่นกันครับเป็นฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ครับทุกคนนะครับไปบินไปฟิลิปปินส์ครับนี่ครับเห็นไหมฮะมะนิลา เยอะเช่นกันครับนี่ครับช่วงบ่ายๆของวันเสาร์นะครับทุกคนนี่ครับ ดู row ถัดมานะครับ row L ตรงนี้เป็นเวียดนามแอร์ไลน์โอ้โหไม่ต้องพูดครับทุกคนเวียดนามก็คือเป็นตลาดเป็นนักท่องเที่ยวหลักของบ้านเราตอนนี้ไปแล้วครับแล้วก็นี่ครับให้ดูครับ เคาน์เตอร์แต่ละเคาน์เตอร์นี่ก็คิวยาวมากเช่นกันนี่ครับ นี่ครับเวียดนามแอร์ไลน์ เนี่ย เยอะครับเยอะทุกแถวทุก row เลยครับทุกคนนี่เห็นไหมฮะ บรรยากาศของวันนี้นะครับทุกคนเห็นไหมฮะ
เออเพราะว่าเขา
ครับตรงนี้คือภาพมุมสูงนะครับผมจะให้ดูนะครับในห้องโถงในส่วนของผู้โดยสารขาเข้า ระหว่างประเทศนะทุกคนนะครับในเวลาช่วงประมาณ ประมาณตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงแล้วทุกคนจะให้ดูว่าคึกคักแค่ไหนครับนี่ฮะ เท่าที่สังเกตนะครับช่วงเช้าวันเสาร์วันนี้นะครับก่อนเที่ยงครับ flight บินส่วนมากที่เดินทางมายังประเทศไทยบ้านเราก็จะเป็น flight เอเชียซะส่วนใหญ่นะครับมีจีน จีนแผ่นดินใหญ่ครับแล้วก็มีชาวไต้หวันกรุ๊ปไต้หวันแล้วก็กรุ๊ปเวียดนามครับแต่ว่าชาวยุโรปยังไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างให้ให้ดูบรรยากาศใกล้ๆนะครับว่า หลังจากเที่ยงไปแล้วครับมันจะมี flight ของยุโรปลงมาบ้างไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้ให้ดูครับบรรยากาศก็ยังคึกคักเช่นกันทุกวันที่ผ่านมาเลยครับ ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้นะครับที่เราเห็นนะครับกรุ๊ปใหญ่ๆที่จะมาตอนนี้ก็จะเป็นชาวเวียดนามครับเห็นไหมฮะนี่ครับ อันนี้คือหนึ่งกรุ๊ปนะครับก็รอเช็คจำนวนคนครับก่อนที่จะขึ้นรถบัสครับนี่ฮะเป็นธงสีน้ำเงินนะครับนี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูกรุ๊ปถัดไปนะครับนี่ครับก็เป็นอีกกรุ๊ปหนึ่งที่เดินทางมายังสนามบินสุวรรณภูมิของเราวันนี้ฮะ เห็นธงไกลๆตรงนั้นนะครับเป็นธงสีเหลืองก็จะเป็นกรุ๊ปของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเช่นกันครับทุกคนไปดูว่ามีจำนวนเยอะไหม อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับเป็นชาวยุโรปนะครับ ซื้อตั๋วเดินทางไปยังหัวหินพัทยานี่ครับ ข้าวสารหรือว่าไปเกาะช้างเกาะกูดครับ นี่ครับทุกคนอันนี้คือกรุ๊ปอีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับ ก็ช่วงเช้าวันนี้ flight ที่เจอก็จะเป็นชาวเวียดนามครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ อ๋อขออภัยท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่เวียดนามครับ อันนี้น่าจะเป็นจีนนะครับทุกคนนะครับเป็นจีน นี่ครับเป็นกรุ๊ปชาวจีนเนี่ยสำเนียงการพูดนะครับไม่ใช่เวียดนามครับเนี่ยสองกรุ๊ปนะครับที่เห็นวันนี้ก็คือเวียดนามกรุ๊ปหนึ่งแล้วก็ชาวจีนอีกกรุ๊ปหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้ก็มาอีกกรุ๊ปหนึ่งแล้วครับทุกคนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นชาวจีน นะครับทุกคนนะครับ จีนไต้หวันนะทุกคนนะครับ หน้าตาเนี่ย มาแล้วชุดหนึ่งชมอีกกรุ๊ปหนึ่งก็มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชาวจีนนะครับทุกคนนะครับนะครับ น่าจะเป็นชาวจีนไต้หวันครับมาอีกแล้วชุดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับในวันเสาร์วันนี้นะครับ ที่ผมเห็นที่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะเป็นกลุ่ม นักท่องเที่ยวชาวเอเชียซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นไต้หวันจีนแล้วก็เวียดนามครับ ยังไม่เห็นยุโรปนะครับ ช่วงนี้ฮะ นี่ครับเคาน์เตอร์รถทัวร์รถรุ่งเรืองนะครับ ที่จะไปยังหัวหินหรือพัทยานี่ครับจะคิวยาวมากท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าวันนี้ครับที่พัทยาก็จะมีงานพลุนานาชาติครับผมว่าส่วนหนึ่งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยครับเขาจะไปเที่ยวงานที่พัทยาด้วยครับคืนนี้ครับมีด้วยกันสองวันครับก็คือเสาร์อาทิตย์นี่ฮะ นี่ครับคิวยาวมากจริงๆเลย นี่ครับงานพลุนานาชาติก็มีส่วนนะครับทำให้นักท่องเที่ยวครับส่วนหนึ่งครับเลือกเดินทางมายังบ้านเราแล้วก็ไปเที่ยวชมพลุนะครับที่พัทยาคืนนี้ครับนี่ฮะ ครับจะให้ดูนะครับบรรยากาศตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับอีกกลุ่มหนึ่งที่เดินถือธงมาก็จะเป็นชาวเวียดนามครับอีกกลุ่มใหญ่นะครับเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยฮะ เกือบ สามถึงสี่สิบ คนเลยครับ อันนี้บรรยากาศของวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบหกใช่ไหมครับยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนครับทุกคนนะครับให้ดูบรรยากาศสดๆครับนี่ครับกลุ่มใหญ่มาแล้วนะฮะ วันนี้ช่วงนี้อาจจะดูคึกคักหนาตาเป็นพิเศษเพิ่มขึ้นกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทุกคนเพราะว่า เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็จะมีงานแสดงพลุนานาชาตินะครับที่พัทยาครับแล้วก็หลังจากงานพลุนานาชาตินะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะมีเทศกาลครับ ลอยกระทงครับซึ่งคนก็เป็นเทศกาลที่สำคัญแล้วก็ประเทศไทยเรานะครับโดยเฉพาะการท่องเที่ยวให้ความสำคัญมากครับสถานที่ต่างๆในบ้านเราก็เกือบทุกที่ครับก็จะมีงานลอยกระทงเกิดขึ้นนะครับตามหัวเมืองใหญ่ๆเช่นอย่างเชียงใหม่สุโขทัยอยุธยากรุงเทพมหานครนะครับก็คือนี่ครับจะเป็นจุดหลักของการมาเที่ยวงานลอยกระทงครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวครับก็ทำให้นะครับท่องเที่ยวก็เลือกจะมาเดินทางมาเที่ยวครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับเดือนพฤศจิกายนช่วงปลายปีก็อากาศค่อนข้างจะเย็นสบายครับไม่ร้อนมากนะครับสาเหตุหนึ่งครับทำให้นะครับกรุ๊ปทัวร์ต่างๆเข้ามาเยอะมาก โอ้ทุกคนนี่ครับเริ่มมากันเยอะแล้วเห็นไหมครับ พลุกพล่านมากเลยครับนี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับยุโรปก็เริ่มเห็นเห็นเยอะแล้วครับทุกคนนี่ครับมีชาวยุโรป จะให้ดูนะครับนี่ครับออกมาแล้ว วันนี้แอดมินเสร็จงานแล้วทุกคนก็เสร็จงานแล้วก็เลยมาทำคลิปมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูครับก็จะพยายามรีบตัดต่อคลิปแล้วก็ลงให้ไวที่สุดครับจะได้อัปเดตให้ดูว่าวันเสาร์วันนี้ครับวันเสาร์ที่ยี่สิบห้านะครับ มีปริมาณนักท่องเที่ยวเยอะมากน้อยแค่ไหนครับนี่ฮะ อืมนี่ครับทุกคน ถ้าใครนะครับสนใจจะไปดูงานพลุนานาชาตินะครับก็งานมีวันนี้แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้นะทุกคนพัทยาก็ไม่ไกลครับขับรถไม่ไกลครับแต่ผมไม่ทราบว่าสถานที่ที่จะดูนะครับมันยังจะมีที่ว่างเหลือให้ดูไหมครับ ออกมาเรื่อยๆเลยครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ ทางนี้เป็นทางออกประตูประตู บี นะท่านผู้ชมจะให้ดูกรุ๊ปยุโรปครับเข้ามาเยอะมากนี่ครับอีนี้อีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับเริ่มมาแล้วครับทุกคนช่วงบ่ายๆนะครับหลังจากเที่ยงครับยุโรปก็จะเริ่มมาเห็นกันเยอะขึ้นแล้วครับนะครับหลังจากที่ ช่วงเช้าๆก็จะเป็น flight ของเอเชียครับเป็น flight ระยะสั้นนะครับบินจาก เวียดนามบินจากสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์บ้านเรานะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับหลังจากเที่ยงไปแล้วครับก็จะเป็น flight ของชาวยุโรปครับมากันเยอะมากจะให้ดูอีกฟากหนึ่งครับกรุ๊ปใหญ่ตรงนู้นครับทุกคนเห็นไหมฮะ โอ้โหทุกคนเยอะมากจริงๆเลยพลุกพล่านมากเลยทยอยมาแล้วทุกคนจะให้ดูครับอันนี้คือทางออกนะครับหลังจากที่เขาด่านตรวจด่านครับผ่านด่านมาแล้วเข้ามาแล้วครับทุกคนนะครับตรงนี้ใช่ไหม เริ่มมาแล้วครับนี่ฮะ อยากทราบจังเลยว่าเขาเป็นชาวอะไรนะครับทุกคนโหยมีจักรยานด้วยทุกคนเอ๊ะเขาเอาจักรยานเข้ามาด้วยด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับทุกคนเห็นไหมฮะ นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับก็คือช่วงนี้ครับบ้านเราก็จะมีงานสำคัญประเพณีต่างๆมากมายครับทำให้ช่วงนี้ก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ อันนี้ก็ได้กรุ๊ปแล้วเห็นไหมครับพอเช็คจำนวนคนเรียบร้อยแล้วหัวหน้าทัวร์หรือว่าไกด์นะครับก็จะนำเนี่ยครับนักท่องเที่ยวลงไปข้างล่างเพื่อขึ้นยังรถบัสแล้วก็ไปส่งยังโรงแรมนะครับ ครับทุกคนบางชุดนะครับยุโรปที่เป็นหนุ่มสาวครับก็จะมากันเองนะครับทุกคนเป็น backpack นะครับเนี่ย มาเที่ยวกันเองครับไม่ผ่านเอเย่นต์เลยไม่ผ่านคณะทัวร์ฮะเนี่ย อืม ผู้ชมจะให้ดูจะให้ดูบรรยากาศครับจะให้ดูบรรยากาศของนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมตรงนี้คือห้องโถงพักคอยนะครับประตูเจ็ดนะครับชั้นหนึ่งนี่ครับทุกคนก็จะมีนี่ครับนี่ครับกรุ๊ปชาวยุโรปมาแล้ว ว้าว อันนี้ อันนี้เป็นชาวรัสเซียป่ะครับเนี่ยที่ลงมาเนี่ยครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เหรอ
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นรัสเซียใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้กี่กรุ๊ปครับวันนี้กี่เท่าไหร่กันครับ
อ๋อวันนี้
ประมาณกี่ร้อยคนครับ
ประมาณ สองร้อยมั้งคะไม่แน่ใจอ่ะ
สองร้อยกว่า ไปพัทยาใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
ช่วงนี้รัสเซียเข้าเยอะเนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
<laughs> นั่นเลย season ของรัสเซียประมาณถึงเดือนไหนครับ
ก็น่าจะถึงมีนา
มีนาเลยเหรอโอ้โห
ใช่ แต่อันนี้ไม่ใช่รัสเซียนะคะ
ใช่อันนี้อยากรู้ว่าชาวอะไรนะครับทุกคนเยอะมากจริง น่าจะเป็นฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นะครับทุกคนกรุ๊ปเยอะมากจริงทุกคนอันนี้คือเข้ามาจุกๆเลยนะฮะ
ใช่โปแลนด์ก็เยอะนะคะ
โปแลนด์เนเธอร์แลนด์เนาะรัสเซียก็เยอะ season ของเขาใช่ไหมครับนี่ครับ
แต่ว่าน่าจะลงใต้เยอะ
ลงใต้ก็เยอะเช่นกันใช่ไหมครับอืม รัสเซียจะชอบจะชอบทะเลเนาะเขาไม่ชอบขึ้นเหนือ
ใช่ใช่
<laughs> อืมใช่ฮะนี่ครับโอ้ทุกคน
ซีแซนซันค่ะ
อืมเซียนซัน
ซีแซนซัน
ใช่ครับช่วงนี้ก็ รัสเซียเข้าเยอะมากไปพัทยาเห็นน้องเขาบอกว่าวันนี้ ประมาณสองร้อยกว่าคนเลยครับกลุ่มกลุ่มก็จะมี staff ทีมเขาใช่ไหมที่เป็นเสื้อขาวเนี่ยใช่ไหมครับ
ก็จะเป็น เสื้อส้มค่ะ
อืมอ๋อครับโอ้ทุกคนให้ดูยุโรปเข้าเยอะจริงๆเลยนะครับ
ส่วนใหญ่จะเสื้อส้ม
ไม่ช่วงนี้พัทยามันมีงานด้วยพูดนานาชาติด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมทำให้ดูคึกคักมาก
พี่เบียวโกบูส
นี่ฮะทุกคนคือเราไม่รู้นะหน้าตาฝรั่งนี้มันเหมือนกันหมด <laughs> โปแลนด์รัสเซียนะครับแล้วก็ฮอลแลนด์เข้าเยอะมากนะครับทุกคนอันนี้น้อง staff นะครับนี่ครับจะคอยถือป้ายโชว์กรุ๊ปรัสเซียวันนี้ก็เกือบเกือบสองร้อย สามร้อยคนครับโอ้ทุกคนบรรยากาศดูคึกคักมากนี่ฮะ อันนี้ไม่ใช่รัสเซียนะทุกคนนี่ครับนี่ครับเป็นกรุ๊ปยุโรป อ่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นโปแลนด์ครับโปแลนด์หรือว่าชาวอะไรนี่ฮะไม่แน่ใจนี่ฮะ
ผมกำลังแฮปปี้
นี่คือเป็นชาวฝรั่งเศสนะผมถามแล้วครับนี่ครับกลุ่มฝรั่งเศสจะเยอะมากทุกผู้ชมเห็นไหมประมาณเกือบสามสิบคนเลยครับนี่ฮะ นี่เสร็จแล้วไปแล้วครับนี่ครับชาวฝรั่งเศส อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งทุกคนนะครับต้องรอหัวหน้าทัวร์หรือไกด์นำขึ้นรถนะครับเพราะว่ารถบัสที่จอดข้างนอกมันจะอยู่เยอะมากนี่ครับนี่ครับเยอะจริงๆเลย คนว่าเขา อ่าเป็นชาวอะไรประเทศอะไรครับทุกคนนี่ครับ เยอะจริงๆทุกคนวันนี้เยอะมากจริงเลยเยอะมากบรรยากาศพลุกพลุกพล่านแล้วก็คึกคักมากนี่ฮะให้ดู นี่ครับรถโดยสารสาธารณะนะครับของบริษัทรุ่งเรืองนะครับที่จะไปยังพัทยานี่ก็คิวยาวเช่นกันครับคิวยาวมากเพราะว่า คืนนี้กับคืนพรุ่งนี้ครับมีเทศกาลพลุนานาชาติครับว้าวทุกคนเห็นไหมครับบรรยากาศบ้านเราตอนนี้โกยเงินครับทุกคนนะครับรายได้เข้าประเทศเป็นกอบเป็นกำเลยฮะ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ กรุ๊ปหนึ่งครับกรุ๊ปใหญ่เช่นกันเลยครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะจะให้ดูเป็นยุโรปครับยุโรปเข้ามาจุกๆแน่นๆเลยครับทุกคนนี่ฮะ Hi <laughs> เห็นไหมครับเกือบเกือบสามสิบคนเลยโอ้โห เยอะจริงๆเลยครับเยอะมาก นี่ครับก็จะมารวมตัวกันตรงนี้นี่ครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเนี่ย กลุ่มนี้เยอะจริงๆเลยเยอะมากเยอะมากจริงเลยเห็นไหมครับที่ถือธงสามสีครับนี่ครับเห็นไหมอ่าผมสอบถามน้องมัคคุเทศก์นะครับเขาบอกว่ากลุ่มนี้นะครับกลุ่มใหญ่มากนี่เป็นชาวโปแลนด์ครับทุกคนเป็นโปแลนด์ฮะนี่ครับเห็นไหมยุโรปครับนี่ครับ มาแล้วนะครับหลังจากอยู่กรุงเทพก็จะขึ้นเหนือกันนะครับทุกคนนะครับ ขึ้นเหนือใส่ สี่ห้า วันครับหลังจากนั้นก็จะลงใต้ครับทุกคนนะครับลงไปยังเกาะสมุยไปยังกระบี่ภูเก็ตนี่ครับเป็นทริปประมาณสิบวันนะครับทุกคนเห็นไหมเยอะมากจริงเลยโอ้โห ทุกคนวันนี้สนามบินสุวรรณภูมิแตกอีกแล้วครับแน่นมากจริงเลย นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับหัวหน้าทัวร์เห็นไหมครับถือธงมานี่ครับ นี่ครับก็จะพากันขึ้นรถแล้วครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมฮะ ที่เห็นรถบัสจอดเยอะๆนะครับนี่ครับก็ standby จอดรอนะครับสำหรับกลุ่มชาวยุโรปเข้ามาครับทุกคนโอ้โห เยอะจริงๆเลย โอ้ช่วงนี้นะครับทุกคน <laughs> ไปไหนก็แน่นมาเลยทุกคนแน่นมากเลยฮะ มันก็มีดีข้อดีข้อเสียนะครับคือการที่มีนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็มีรายได้เข้าประเทศเป็นกอบเป็นกำแต่เรื่องการท่องเที่ยวนะครับมันก็จะไปไหนเป็นมาไหนมันก็ลำบากครับเพราะว่ามันหนาแน่นไปด้วยจำนวนของคนครับที่มาฮะนี่ครับ จะให้ดูนะครับว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปดูที่จอดรถนะครับ เห็นไหมครับวันนี้ครับไม่ว่าในส่วนทั้งผู้โดยสารขาออก แล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าครับที่สุวรรณภูมินะครับหนาแน่นมากทุกคนแน่นเลยครับทั้งเข้าทั้งออกเลยครับ ก็ดีครับเป็นการระบายครับ ไม่ได้ว่ามาแล้วไม่ออกไปเลยครับ มันจะทำให้ที่นี่มันกระจุกแล้วมันก็จะแน่นหนาครับนี่ครับระบายออกไปแล้วก็ชุดใหม่ก็เข้ามานะครับ เห็นไหมฮะโอ้ให้ดูแต่ละบัสนะครับ เขาได้รับนักท่องเที่ยวเสร็จแล้วนี่ครับ เห็นไหมฮะโอ้ทุกคนอันนี้จะเป็น เอส หนึ่ง ก็คือจะเป็นอ่า Airport Bus นะครับทุกคนนะครับนี่ครับ ไม่ใช่รถตู้รถรถบัสสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นรถขนส่งสาธารณะครับ อันนี้จะไปยัง เอส หนึ่ง ไปยังสนามหลวงครับ ไปยังข้าวสารนี่ครับ ทุกคนนี่ครับครับบางบัสนะครับ เขาไม่มีที่เก็บกระเป๋านะครับ ใต้ท้องรถครับ เขาก็จะมีรถรถกระบะอย่างเงี้ยครับทุกคนเนี่ยเป็นรถกระบะที่ตามไปกับบริษัททัวร์นะครับ ไปไปเหนือไปใต้เขาจะไปด้วยครับ เป็นรถขนกระเป๋าครับนี่ฮะเห็นไหมครับนี่ฮะว้าวเนี่ยอันนี้เป็นรถขนกระเป๋าใช่ไหมพี่อ๋อแยกกันเลยใช่ไหมครับ อืม
เอาตัวแขก
ก็คือไปเหนือก็จะเอาไปด้วยกันอย่างนี้ด้วยกันตลอดโอ้ทุกคนให้ดูเอ๊ะอ๋อครับแต่อย่างนี้จะดีกว่านะพี่เนาะมันแยกสัดส่วนนะครับเพราะว่าบางทีรถมันแน่นมากนะครับ ทุกคนก็จะมีรถขนกระเป๋าไปตามไปด้วยครับนี่ครับเดนิสนี่ครับ เป็นฝรั่งเศสครับทุกคนนะครับเป็นกรุ๊ปฝรั่งเศสชมเห็นไหมครับคึกคักรับเทศกาลลอยกระทงจริงครับทุกคนนะครับ เห็นไหมเยอะมากจริงเลย แต่ละบัสแต่ละบัสนะครับ ส่วนมากก็จะได้ลูกค้ากันหมดแล้ว อันนี้เป็นกรุ๊ปชาวจีนนะทุกคนนะครับน่าจะเป็นไต้หวันนะครับ ไปแล้วชุดหนึ่งเห็นไหมครับคันนี้ก็ได้รับแล้วนี่ครับ ว้าว Hi hello รัสเซียครับในรัสเซียไปพัทยาครับโอ้ทุกคนเห็นไหมครับคึกคักมาก เสียงอาจจะดังนิดนึงนะทุกคนขออภัยด้วยครับ ข้างนอกนะครับ เพราะว่าเสียงเครื่องยนต์นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็มาแล้วขึ้นรถบัสแล้วโอ้สวัสดีครับพี่ อันนี้ชาวอะไรครับพี่
ไม่ทราบครับ
เอาไม่ไม่ใช่ของพี่เนาะโอ้ยุโรปเข้าเยอะมากเลย
น่าจะเป็นรัสเซียเลย
อืมนี่ครับทุกคนบางบางบัสเขาก็จะเอากระเป๋าโหลดใต้ท้องรถครับ แต่บางคันบางทีน้ำหนักมันเกินนะครับเขาก็จะมีรถรถกระบะครับ แยกต่างหากระหว่างผู้โดยสารกับกระเป๋าครับนี่ครับ ก็ดีนะครับทุกคนก็ดีครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นสัดส่วนครับไม่วุ่นวายนี่ครับมาแล้วกรุ๊ปจีนอันนี้จีนใช่ไหมพี่เนาะ
นี่ไต้หวัน
จีนไต้หวันมาแล้วทุกคนนะครับไต้หวันก็ฟรีวีซ่าครับก็มาแล้วนี่ครับ Golden Billion เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ ไปพัทยาป่ะพี่ ไปพัทยาครับ กรุงเทพสองคืนก่อนแล้วก็ไปพัทยาครับทุกคน ว้าว ถ่ายมารถบัสนะครับจำนวนรถบัสก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยก็นี่ครับถ้าอยากรู้ว่ากรุ๊ปเยอะแค่ไหนนักท่องเที่ยวเยอะแค่ไหนก็ให้ดูจำนวนรถบัสที่มาจอด standby ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเห็นไหมครับณตอนนี้นะครับรถบัสก็เกือบเกือบยี่สิบกว่าคันเลยครับทุกคนนะครับคันหนึ่งก็จุนะครับรองรับผู้โดยสารนักท่องเที่ยวประมาณเกือบสามสิบคนต่อคันครับนี่ฮะให้ดูครับว่าเยอะแค่ไหนครับเฉพาะช่วงเวลานี้นะครับแล้วถ้าเกิดทั้งวันแล้วครับทุกคนอยากคิดว่าแบบวันหนึ่งวันหนึ่งครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับเราต้องรับลูกค้าเยอะแค่ไหนครับโดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเพลงลอยกระทงไหมครับที่สนามบินสุวรรณภูมิเปิดเพลงลอยกระทงด้วยนะทุกคนนะครับเพื่อเป็นการโปรโมทอันนี้คือนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมายังสุวรรณภูมิบ้านเราแล้วแล้วก็นี่ครับกำลังนั่งรถไฟ Airport Link นี่ครับเข้าไปยังตัวเมืองครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ โอ้วันนี้คึกคักมากแล้วก็แน่นครับแน่นจริงๆเลยนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปนะครับเข้ามาบ้านเราเยอะจริงๆเลยช่วงนี้ครับ กลุ่มที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ก็คือเป็นชาวรัสเซียนะครับเป็นกลุ่มรัสเซียเขาจะมี staff มีตัวแทนนะครับคอย standby แล้วก็คอยเช็คชื่อครับแสดงว่าชุดนี้ยังไม่พร้อมนะครับต้องรอจำนวนคนให้ครบก่อนแล้วก็จะขึ้นรถบัสครับนี่ฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอัปเดตมาดูบรรยากาศสดๆนะครับในช่วงเทศกาลก่อนวันลอยกระทงแล้วก็ช่วงนี้ครับมีงานอีเวนต์ต่างๆเยอะแยะมากมายครับทำให้สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็สถานที่ต่างๆของบ้านเราคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะชาวยุโรปนะครับชาวยุโรปหลายชาติก็เดินทางมาเที่ยวบ้านเราครับโอเคนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอทุกคนครับมีความสุขในวันหยุดเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ